ค่ะ ขึ้นแท่นนางเอกร้อยล้าน
ไม่ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วค่ะ
ก็ขึ้นแท่นไง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เกินความคาดหมายมาก แล้วก็ทีมงานทุกคนดีใจมากค่ะ คือเราก็อยากจะให้คนไทยได้ดูหนังสนุกๆ
เออ
กันเนาะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่สนับสนุนกันเยอะมาก
อืม
ๆ แล้วก็ยังมีคนแท็กมาอยู่ค่ะว่าโรงหนังเต็ม มีคนต่อคิวซื้อตั๋วอย่างเงี้ยค่ะดีใจค่ะ
อืมจริงรู้สึกไงกับฉายานี้คะนางเอกร้อยล้าน
ร้อยล้าน
เขินมาก เนี่ยแฟนคลับเหมือนแซวเบลอะเวลาเบลเดินอ้านางเอกร้อยล้านนางเอกร้อยล้านเบลก็แบบอย่าทำแบบนี้ <laughs> เบลอาย
เออ เดี๋ยวนะ เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
จริง
เราเห็นเราก็ทุ่มทุ่มเหมือนกันว่าแฟนคลับเราก็
รู้สึกเออ
เหมาโรงกันเยอะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็นแฟนคลับที่เหมาโรงกันเอง แล้วเบลอะไปเซอร์ไพรส์อีกทีนึงค่ะ คือก็
อืม
ขอบคุณเขาที่โอ้โหอุตส่าห์เหมาโรงกัน แล้วก็เขาก็ทำกิจกรรมกันมีเสื้อ มีกระเป๋าที่เป็นหน้าเรามีกิจกรรมกัน
อ่า
เราก็เลยเออถือโอกาสไปเซอร์ไพรส์ซะเลยค่ะเป็นการขอบคุณ
เออจริงรู้สึกเออจริงๆรู้สึกไงที่แบบว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนานาอย่างเงี้ย แต่รายได้หนังก็ยังพุ่งพรวดขนาดนี้
ยังปัง
ก็อย่างที่บอกค่ะ คือมันเหนือเหนือความคาดหมายค่ะ ตอนแรกเบลก็คิดในใจโอ้ยห้าสิบก็ดี คืนทุนก็ดีแล้วอะ
เออคือดูเจริงเหรอ
<laughs>
เออ
ใช่ เราไม่กล้าคิดอะไรเลยค่ะในในสภาวะแบบนี้ใช่
เออ สถานการณ์แบบนี้
อืม
ค่ะ แต่ว่าคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปหรือว่าสิ่งที่ทีมงานอยากจะให้ทุกคนได้ดูอะ คือเขาก็เต็มที่แหละ เออตัวเราก็เต็มที่เต็มที่มากด้วย
ค่ะ
ก็ไปดูเบลกันเยอะๆนะคะ ไปดูเบลทำฮาๆรั่วๆกันเถอะค่ะ
เออ
เห็นว่า
เออ
ส่วนส่วนหนึ่งกับการทอดระยะเวลาการฉายคือตอนแรกมีคิววางฉายแล้วก็ตอนหลังมาฉายตอนหลัง มันมีผลไหมเบลล่าทำให้เออยอดหนังดีขนาดนี้
อันนี้ก็ไม่รู้เลยค่ะ มันไม่รู้ว่าจะขึ้นอยู่กับอะไร คือวัดไม่ได้เลยอะค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วย
อืม
แล้วเบลคิดว่าเป็นหนังที่ดูกันได้ทั้งครอบครัวด้วยเด็กก็ดูได้
ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่ก็ดูได้บางคนที่เป็นเอ่อวัยรุ่นวัยกลางคน
เออ
พอเขาดูปุ๊บ เขาก็อยากจะพาที่บ้านไปดูบ้าง
อ่า
อ่า ก็เป็นการดูสองรอบสามรอบอะไรอย่างงี้ คือกลายเป็นเรื่องปกติของเรื่องนี้
เออ จริงรู้สึกไงที่คนบอกว่าโควิดทำอะไรเบลล่าไม่ได้
ไม่ได้เออ
<chuckles>
ก็ยังปังอยู่
โอ๊ยตายแล้ว ขอบคุณค่ะ ก็พยายามทำทุกผลงานแหละค่ะให้ให้ดีแล้วเบลอะโชคดีคืองานเบลมีแต่อะไรที่มันไม่ค่อยซ้ำอย่างอีเรียมซิ่งก็จะได้เห็นเบลแบบสุดโต่งแบบที่ไม่คิดว่าอืมชีวิตนี้จะได้ทำอีกหรือเปล่าอ่ะอ่าเบลก็อยากจะอืมให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
อืม อืม ได้ข่าวว่าค่ายตั้งเป้าไว้ห้าร้อยเลยนะ
จริงเหรอคะก็
อืม
ต้องรอลุ้นค่ะ
อืม หวังไหมคะกับห้าร้อยล้าน
อย่างที่เบลบอกเบลไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรกคือโอ้โหทำมันทะลุร้อยนี่ก็คือหลังจากนี้คือไม่เป็นไรแล้วอะค่ะกำไรแล้วค่ะ
หรือจะเราเป็นนางเอกพันล้าน
ว้ายอย่ากดดันแม่
<laughs>
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิด
เออ
<laughs> ค่ะ
ถึงปังขนาดนี้
ไม่มีเลยไม่มีเวลาเลยค่ะทำงานทุกวันโอ้โหดูหน้าคนดูแลตาโหลมาก
เออ
จริงๆมี
<laughs>
<laughs>
มีแอบไปบนอะไรอย่างงี้ไหมเห็นบอก
ไม่มีค่ะมีแต่แค่
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็นรอบ Premiere เนี่ยแหละ เขาก็เออลองลองคิดในใจดูซิว่าจะเท่าไหร่เบลก็แค่แบบหลับตาแล้วก็อืมขอสักเท่านี้ละกัน
เท่านี้คือเท่าไหร่
ตอนแรกจะห้าสิบแล้วก็แบบอะไรห้าสิบอะไร
เออ
แล้วก็ไม่ได้โฟกัสว่าขออะไรด้วยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดแค่นี้เลย
อืมอืม อืม
ค่ะเลยไม่รู้ว่าจะต้องทำไงดีเนี่ย
อืม
ก็คือมึ ยิ่งใหญ่เลย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ มีแต่จะได้ทำบุญที่มีคนบอกบุญมา
อืม
ค่ะ ก็จะมีไปเออเป็นเจ้าภาพทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเบลได้เป็นสะพานบุญ
แต่เบลเบลเชื่อในอานุภาพผลบุญเนาะเพราะช่วงโควิดโควิดเบลก็บริจาคสู้ตาย
โอ้มันไม่ได้แบบว่าทำเพื่อหวังอะไรหรอกค่ะแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราอยากทำหรือเราเรามีกำลังเราก็ทำค่ะ
อืมอืมอืม
หรือมีโอกาสเราก็ทำมากกว่า
อืม
พี่เวียว่าไงบ้างจ้าร้อยห้าสิบล้าน
ไม่แน่ใจว่าดูหรือยังค่ะช่วงนี้ไม่
อ่า
อ่า
ค่อยได้คุยอะทำงานเยอะมากค่ะ
เออ
มียังไม่มีโอกาสได้ถามเลยเหรอว่ามีโอกาสได้ไปดูหรือยัง
ดูแล้วดูวันนั้นแหละ
อ่า
รอบพรีเมียร์ค่ะ
อ่าเป็นไงฮะเขาว่าไงบ้างหลังจากได้ดู
แล้วก็ขำลั่นโรงเลยเสียงดังมาก
เสียง
<laughs> ค่ะ
อืม
อะไรนะคะไม่ค่ะขำตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
พี่เขาก็เออก็สนุกมากเก่งมากเหนื่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายคนเซอร์ไพรส์หลายๆฉากต่างๆนานา
อ่า
ค่ะมีเซอร์ไพรส์เยอะนะคะอยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไรต้องมาดูค่ะ
เออ
ถ้าใครที่รู้แล้วก็ อุบเอาไว้
อืมเบลถามจริงเรื่องปีปีนี้ งานเยอะไหมหรืองานเราหนักไหม
เยอะอยู่นะคะ
อืมถ้าทำ
ก็จะมีทั้งถ่ายละครให้รักพิพากษาใกล้จบแล้วค่ะใกล้จะปิดกล้องแล้วแล้วก็ก็มีงานอื่นๆเนี่ยแหละค่ะมีโฆษณามีกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปหนังบุพเพสันนิวาสสองแล้วก็ต้นปีหน้าเปิดพรหมลิขิตค่ะ
อืม แล้วดูคิวปีหน้าก็ยังดูแน่นๆอยู่นะคะยังไม่มีเวลาพักเบรกเลยใช่ไหม
ใช่ ยังแน่นอยู่ค่ะ
อันอันนี้เราจะวางแผนเบรกบ้างไหม
ก็มีวางแผนไว้ตอนช่วงปีใหม่
อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้
ก็ล็อกคิวไว้ให้ตัวเองนิดนึงยังไม่รู้เลยค่ะ
ไปไหนคะ อืม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้จองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่รู้ว่าเออล็อกคิวไว้เท่านี้
เออ ไปกับใครคะ
อ่า
ปะปนกันไปค่ะค่ะกันไปครอบครัวบ้างพี่ชายบ้าง
จะได้เห็นพี่เบียร์ร่วมร่วมด้วยไหมคะ
พี่เบียร์เขาบอกจะชวนเราไปเที่ยวอยู่
ไอ้เขาก็อยากไปเที่ยวอยู่เขาบ่น
อืม
<laughs> ค่ะก็น่าจะได้ไปแหละค่ะ
อ่าอืม
ๆเรียกว่าปีใหม่นี้เห็นได้เห็นภาพสวีทแน่
สวีทเสวิร์ดอะไรเคยเห็นแล้วคะ <laughs> มีแต่เดินป่าค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไมดูเรียกร้องอะความสวีท
เออ
<laughs> เนี่ยทำไมเรียกร้องดีกว่า
แบบนี้
ๆเรียกว่าต้องการความสวีทบอกเขาได้เลยค่ะ
ต้องการความต้องการไหมคะเราอ่ะ
บอกบอก adventure บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออลุยๆก็สนุก
เออ
<laughs> แล้วอ๋อชอบแบบสวีทแบบท่ามกลางความลำบากนี่เหรอคะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันเอาอะไรมาสวีทคุณพี่
อืม
<laughs>
แต่ก็สนุกดีเหมือนโอ้ได้ใช้ชีวิตลุยๆอะไรอย่างนี้ดีค่ะ
อืม อืมเออ
ต้องบอกเขาไหมว่าทริปหน้าขอหวานๆบ้าง
ไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นอ่ะ <laughs> ไม่เคยค่ะ
เออ
แบบเนี้ยแหละดีแล้ว
เออ
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ พอแล้วเนาะ <chuckles>